เดือนดาว
เดือนดาว Channel สวัสดีทุกคนนะคะ
channel สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำตามคอมเมนต์ค่ะ มีคอมเมนต์บอกว่าคลิปต่อไปเราอยากให้พี่ทำเค้กแอปเปิ้ลจากน้องวันใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเค้กแอปเปิ้ลตามที่น้องวันใหม่ขอมานั่นเองนะคะ ค่ะแล้ววันนี้เราก็จะทำเป็นสูตรหนึ่งนะคะ น้องขอมาพี่ก็จัดให้เลยค่ะ ถ้างั้นเราก็ไปดูวัตถุดิบและก็วิธีการทำเลยค่ะ ไปเลยค่ะงั้นก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ไปเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา ปั่นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็จะใช้หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาปั่นนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่แอปเปิลเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบกรัมนะคะ เจ็ดสิบกรัม เจ็ดสิบกรัมเนาะ เจ็ดสิบกรัมค่ะ พูดผิด แล้วก็ตามด้วย
เกลือ
เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่เกลือลงไปเลย ตามด้วยน้ำกะทิ น้ำกะทิหกสิบกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นเลย หอม ปั่นละเอียดแล้วก็เทพักไว้เลยนะคะ
เทพักไว้
โอ้เหมือนโจ๊กเลย ละเอียดมาก เราเตรียมของเหลวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำแป้งกันเลยนะคะ นี่ค่ะคือหน้าตา เหมือนโจ๊กเลย ค่ะ แล้วก็จะมาร่อนแป้งนะคะ แป้งเราใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ ร้อยสี่สิบกรัมค่ะ ตามด้วย ผงฟูหนึ่งช้อนชา แล้วก็ เบกกิ้งโซดา เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ร่อนเลย ค่ะแล้วก็ได้เตรียมของแห้งแล้วก็ของเหลวของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาผสมกันนะคะ แล้วก็จะแบ่งนะคะ แป้งก็แบ่งมา ใส่ ประมาณนี้แล้วก็เอา ตัวของเหลวของเรา อันนี้ก็แบ่งใส่นะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ค่ะก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาว เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะเราก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็พักแป้งไว้เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีเลยค่ะ ค่ะก็พักแป้งครบ สี่สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ พิมพ์แล้วก็เอาไปนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คนๆนิดนึง เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ซึบประมาณนี้ค่ะ เราก็มา เตรียมพิมพ์เราเลย อันนี้ใครจะใส่เป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้นะคะ ถ้วยเล็กๆ แต่นี้เราจะใส่เป็นถ้วยปอนนะคะ แล้วก็ทาเนยก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เค้กไม่ติด แล้วก็ร่อนออกง่ายนะคะ อันนี้ทาให้ทั่ว ทั่วพิมพ์เลย ถ้าใครมีกระดาษไขก็ใช้กระดาษไขจะดีมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ทาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอา เค้กของเราเทใส่ลงไปเลย ทำไมมันเป็นเหนียวๆ ค่ะแล้วก็จะมาทำให้ เรียบๆนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาไป นึ่งเลยค่ะ
เราก็นึ่งใช้ไฟแรง ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นี่นะคะก็คืออบเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าดูข้างในนะคะ นี่เราก็ตัดตัดไว้แล้ว ดูเนื้อข้างใน นี่เนื้อข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ก็น่ากินอยู่นะคะเนี่ย เราก็ไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ชิมกันเลย มาชิมกันเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะ
หอม
หอม
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยนะ เนื้อเค้กก็จะ ฟูอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ฟูอะไรมาก แต่ก็อร่อยดีค่ะ
อร่อย
เยี่ยมเลย
หวาน มีกลิ่นของ แอปเปิ้ลนิด
หอม
ๆหอม
ใช้ได้เลย
มีความมันของกะทิด้วยนะคะ อร่อย หวานพอดีเลย อืม
อืม
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับ เค้ก แอปเปิ้ลของเราวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อร่อยเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอขอบคุณน้องวันใหม่มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำ เมนูอร่อยแบบนี้ให้ทำ ค่ะถ้าใครอยากจะ ให้เราทำอะไรก็ เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย